สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะมาบอกว่าสวัสดีปีใหม่ Happy New Year 2021 ทุกคนเลยนะคะ 안녕하세요 皆さんこんにちは。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。ก็สวัสดีเป็นหลายภาษาเลยนะคะ ช่องของเรานะคะ ตั้งแต่เปิดทำช่องมานะคะ คนที่มาดูช่องของเรานะคะ ก็จะมีคนไทยเนาะ แล้วก็พี่น้องชาวลาวนะคะ แล้วก็มีประเทศเกาหลีนะคะ ก็ ลืมสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะคะ สบายดีทุกคนนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับปีที่ผ่านมาที่ทุกคนเข้ามารับชมช่องของเรา แล้วก็ให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นกดไลค์หรือว่ากดติดตาม อยากจะขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะ ทั้งโลกเลยก็ยังไม่ได้ผ่านวิกฤตโควิด-19 หรือว่าโควิด-19 เราก็อยากจะขอเป็นคนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ วิดีโอนี้ก็เพื่อที่อยากจะมาขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ดูนะคะ จริงๆแล้ว ประมาณ 30% ของผู้ติดตามช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นนักศึกษาที่เราสอนนะคะ ก็มากดติดตามเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นะคะ อยากจะบอกขอบคุณนักศึกษาทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจอาจารย์มาตลอดนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ปี 2021 ก็อย่าลืมเข้ามารับชมสาระดีๆ ดีหรือเปล่า <laughs> จากช่องของเรากันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.